ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการติดตามนโยบายและจุดเน้น เพื่อการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาสู่การปฏิบัติ ปีการศึกษา 2566 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนอ่างทองพัฒนา ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลคลองแม่ลาย อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนในปีการศึกษา 2566 จำนวน 205 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน บริหารงานโดย นางสาววันเพ็ญปราศัย ผู้อำนวยการโรงเรียนอ่างทองพัฒนา อัตลักษณ์ของโรงเรียน ความรับผิดชอบ ความมีวินัย และความพอเพียง โรงเรียนอ่างทองพัฒนา มุ่งมั่นจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขดังวิสัยทัศน์ โรงเรียนอ่างทองพัฒนา บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพและคุณธรรม ส่งเสริมทักษะอาชีพและทักษะชีวิต โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โดยขับเคลื่อนนโยบาย 4 นโยบาย และ 10 จุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1เพื่อใช้ในการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ นโยบายที่ 1 ส่งเสริมการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา จุดเน้นที่ 1 ส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษาจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ โรงเรียนดำเนินการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ เช่น โครงการ To be Number One ป้องกันปัญหายาเสพติดและภัยคุกคาม โรงเรียนดำเนินการประสานความร่วมมือระหว่างครู ผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงาน โรงเรียนส่งเสริมให้ครู บุคลากรทางการศึกษา อบรมหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษาจากภัยคุกคาม และให้ความรู้ความเข้าใจกับนักเรียนหน้าเสาธงและในชั่วโมงอบรมจริยธรรมทุกวันศุกร์ โรงเรียนมีการดำเนินการระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา MOE Safety Center ผลงานเชิงประจักษ์ที่ประสบความสำเร็จ และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้คือ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เรื่อง การพัฒนาทักษะการเรียนรู้วิชาสุขศึกษาและพลศึกษา โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน เรื่องทักษะการว่ายน้ำ และช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเบื้องต้น ด้วยการจัดกิจกรรมเรียนรู้แบบกิจกรรมเป็นฐานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนได้ผ่านการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน นโยบายที่ 2 สร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จุดเน้นที่ 2 ส่งเสริมและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำข้อมูลสำมะโนประชากรวัยเรียน และจัดทำฐานข้อมูลการรับนักเรียน จัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยครูประจำชั้นได้จัดทำข้อมูล ในระบบข้อมูลการพัฒนานักเรียนรายบุคคล กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% กิจกรรมช่วยเหลือ ติดตามนักเรียนที่มีแนวโน้มออกกลางคันออนไลน์ มีเครือข่ายความร่วมมือ ในการดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ร่วมกับหน่วยงานอื่น ผลงานเชิงประจักษ์ที่ประสบความสำเร็จ และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้คือ โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้นวัตกรรม KHF Model จุดเน้นที่ 3 ส่งเสริมและพัฒนาเด็กด้อยโอกาส เด็กพิการเรียนรวม เด็กที่มีความสามารถพิเศษ โรงเรียนดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาเด็กด้อยโอกาส เด็กพิการเรียนรวม เด็กที่มีความสามารถพิเศษ โดยโครงการการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนรวม โดยใช้เครื่องมือคัดกรอง และดำเนินการคัดกรอง จัดทำข้อมูลของเด็กด้อยโอกาส เด็กพิการเรียนรวม เด็กที่มีความสามารถพิเศษ โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือในการดำเนินงานกับหน่วยงานอื่น จากการดำเนินงานส่งผลให้ผู้เรียนได้รับเกียรติบัตรเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันการจัดสวนถาดชื้น ประเภทความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เป็นผลงานเชิงประจักษ์ที่ประสบความสำเร็จและสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ นโยบายที่ 3 ยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา และเสริมสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม จุดเน้นที่ 4 ส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ และการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการบริหารจัดการเพื่อความปลอดภัย โดยใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา เพื่อการศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ ATPS Model มีการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ มีโครงการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ สาระการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่น มีการจัดทำทะเบียนสื่อและแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา มีการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ ที่จะนำสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นต่างๆ ไปสู่การจัดการเรียนรู้ในโรงเรียนอย่างมีคุณภาพ มีการพัฒนานักเรียนด้านคุณธรรมจริยธรรมได้แก่ ศีลห้า ความกตัญญูกตเวที มารยาทไทย ศาสนพิธี และเรารักพระเจ้าอยู่หัว เป็นผลงานเชิงประจักษ์ที่ประสบความสำเร็จและสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ จากผลการดำเนินการส่งผลดังนี้ 1. นางจันทนามั่นคง ได้รับโล่รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมการศึกษา ด้านการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรบูรณาการวิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่น ปีการศึกษา 2566 ประเภทครูผู้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. นายศิครินทร์โพอิน ได้รับรางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีการศึกษา 2566 3. ได้รับเหรียญทองแดงการแข่งขันกีฬาคาราเต้โด โรงเรียนสพฐ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2566 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ จังหวัดอุตรดิตถ์ โรงเรียนมีการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ และการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 โรงเรียนจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย จัดประสบการณ์พัฒนาเด็กแบบองค์รวม การเรียนปนเล่น การจัดการเรียนรู้พัฒนาสมอง EF มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การจัดการเรียนการสอนโดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV DLIT การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ Coding มีการพัฒนาทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียน เช่น กล้วยไข่โมเดล เบญจศิลป์โมเดล มีการจัดทำแนวทางการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 และหลักสูตรบูรณาการ การจัดกิจกรรมเรียนรู้ Active Learning โรงเรียนเป็นสถานศึกษาแกนนำ รางวัลชนะเลิศเหรียญทองเกียรติยศ ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ทุกระดับชั้น ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 3 ปีต่อเนื่อง และได้รับรางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูผู้สอนทุกคน มีผลงานระดับดีเยี่ยม เป็นผลงานเชิงประจักษ์ที่ประสบความสำเร็จและสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ จุดเน้นที่ 5 พัฒนาคุณภาพและทักษะวิชาการของนักเรียน นักเรียนระดับปฐมวัย มีทักษะสร้างงานศิลปะสร้างสรรค์ได้แก่ ปั้นดินน้ำมัน ภาพฉีก ตัด ปะ และจัดการเรียนรู้บูรณาการ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนได้พัฒนาคุณภาพและทักษะวิชาการของนักเรียนระดับปฐมวัย โดยการจัดกิจกรรมการจัดประสบการณ์ ตามหลักสูตรประถมวัยพุทธศักราช 2560 กิจกรรม 6 กิจกรรมหลัก และจัดการเรียนรู้บูรณาการผ่านโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ทำให้นักเรียนปฐมวัยระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 และ 3 มีทักษะความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถสร้างงานศิลปะในรูปแบบต่างๆ ได้ เช่น การวาดภาพ การระบายสี การสร้างภาพ จากการฉีก ตัด ปะ การปั้นดินน้ำมัน ส่งผลให้นักเรียนระดับชั้นปฐมวัย ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองในการแข่งขันระบายสีเทียน กิจกรรมทักษะงานวิชาการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ปีการศึกษา 2566 นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 มีทักษะอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น สร้างสรรค์ผลงานการสร้างประโยค และเขียนเรื่องจากภาพ โดยมีโครงการเพิ่มศักยภาพ และพัฒนาทักษะวิชาการ กิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นทักษะอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น โดยใช้สื่อที่หลากหลาย เช่น กล้วยไข่โมเดล มีกิจกรรมพัฒนาสร้างสรรค์ผลงาน เขียนเรื่องจากภาพ มีผลงานเชิงประจักษ์ที่ประสบความสำเร็จ และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 มีทักษะการอ่านคล่อง เขียนคล่อง และคิดเลขคล่อง มีกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ที่เน้นทักษะการอ่านคล่อง เขียนคล่อง อ่านคิดวิเคราะห์เขียน โดยใช้กิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมพัฒนาสร้างสรรค์ผลงานเขียนเรียงความ กิจกรรมพัฒนาสร้างสรรค์ผลงานหนังสือเล่มเล็ก มีผลงานจากการดำเนินงาน ส่งผลให้ได้รับรางวัล Best Practice คือได้รับโล่รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมการศึกษาด้านการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรบูรณาการวิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่น ปีการศึกษา 2566 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นผลงานเชิงประจักษ์ที่ประสบความสำเร็จและเป็นแบบอย่างที่ดีได้ นักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น สร้างแรงบันดาลใจ และจัดทำโครงงาน เช่น STEM Education หรือโครงงานรายวิชาอื่น ๆ มีกิจกรรมพัฒนาทักษะอ่าน คิดวิเคราะห์ มีกิจกรรมในการจัดการเรียนการสอน พัฒนาทักษะการคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น จากผลการดำเนินกิจกรรม เด็กหญิงนิภารัตน์ พีรพันธ์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การเขียนเรียงความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โครงการรักภาษาไทย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 และนอกจากนี้ โรงเรียนได้รับรางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยม การมีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ปี 2566 สร้างแรงบันดาลใจในด้านอาชีพให้แก่ผู้เรียนในอนาคต ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนการสอนและกิจกรรมเสริมทักษะการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษโดยใช้ Classroom Language และบทพูด Speaking About Yourself มีกิจกรรมพูดสื่อสารในห้องเรียน การทำใบงาน Classroom Language การทำใบงาน Speaking About Yourself จากผลการจัดกิจกรรม นักเรียนได้รับเกียรติบัตรรางวัลดังนี้ 1. เด็กหญิงวิสุตาปกป้อง ได้รับรางวัลการแข่งขันเล่านิทานภาษาอังกฤษ Storytelling ระดับเหรียญเงิน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 2. เด็กหญิงวิสุตาปกป้อง ได้รับรางวัลแข่งขันเล่านิทานภาษาอังกฤษ Storytelling ระดับเหรียญเงิน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ปีการศึกษา 2566 จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จุดเน้นที่ 6 เสริมสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม ด้วยกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด และกิจกรรมเรียนรู้บูรณาการที่หลากหลาย โรงเรียนจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีที่เกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม ด้วยกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมเรียนรู้บูรณาการที่หลากหลาย จัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี ทุกระดับชั้นในโรงเรียน โดยเปิดกองลูกเสือในตอนเช้า แล้วเข้าเรียนรู้รายวิชาปกติ โดยวิถีลูกเสือ จัดกิจกรรมเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรมให้กับลูกเสือ เนตรนารี ในระดับสถานศึกษา ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว โรงเรียนอ่างทองพัฒนา และร่วมกิจกรรมเดินทางไกล ลูกเสือสามัญระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ร่วมกับกลุ่มโรงเรียนเมืองนครชุม จัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างคุณธรรม ศีลธรรม ตามแนวการจัดการเรียนรู้สู่อนาคต เบญจศีลโมเดล โรงเรียนจัดกิจกรรมจิตอาสา จิตสาธารณะ ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ ไม่หวังผลตอบแทน โรงเรียนน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ และการน้อมนำศาสตร์พระราชา และกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับเขตตรวจราชการที่ 10 นอกจากนี้ โรงเรียนได้รับรางวัล ผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยม การมีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่ดีเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติปี 2566 ระดับสพฐ นโยบายที่ 4 ส่งเสริมการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ จุดเน้นที่ 7 ส่งเสริมการบริหารจัดการศึกษาตามหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนมีการดำเนินงานโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการพัฒนาระบบบริหารการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล กิจกรรมบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนอ่างทองพัฒนา โกคาเฟ่ เกษตรพอเพียงวิถีไอที มีการบริหารและจัดการการศึกษาครอบคลุมภารกิจหลัก 4 ด้านคือ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารงานทั่วไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตามหลักธรรมาภิบาล และสอดคล้องกับกฎหมายระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานครอบคลุมภารกิจหลัก 4 ด้าน คือ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารทั่วไป และแต่งตั้งผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจนทุกภาคส่วน พัฒนาปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของโรงเรียน รวมทั้งพัฒนาสภาพแวดล้อมให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ มีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ปีงบประมาณ 2566 มีผลการประเมินระดับ A ผลงานเชิงประจักษ์ที่ประสบความสำเร็จและสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้คือ นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา ด้วยนวัตกรรม ATPS IT Model จุดเน้นที่ 8 ส่งเสริมการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนดำเนินงานตามโครงการพัฒนาสถานศึกษาและดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง มีการศึกษาสภาพปัจจุบันและความต้องการของชุมชน ท้องถิ่น มีการศึกษาสภาพแวดล้อมภายในและภายนอก SWOT Analysis กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา กำหนดค่าเป้าหมายและเกณฑ์การประเมินตามสภาพของบริบทสถานศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติราชการประจำปี และคู่มือการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช 2561 ระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีปฏิทินการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการติดตามและตรวจสอบการดำเนินงาน การดำเนินงานการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา การสรุปและเขียนรายงานผลการประเมินตนเอง มีผลงานเชิงประจักษ์ที่ประสบความสำเร็จและสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้คือ นวัตกรรมระบบและกลไกการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ด้วยนวัตกรรม ATPS IT Model จุดเน้นที่ 9 ส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ การใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย โรงเรียนส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการและการเรียนรู้ การใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ผู้บริหารจัดทำและนำนวัตกรรมไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ครูและบุคลากรจัดทำและนำนวัตกรรมไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอน ตามโครงการ 1 ครู 1 สื่อ 1 นวัตกรรม มีการจัดเก็บ รวบรวม และเผยแพร่ การบริหารจัดการ และการเรียนรู้ที่ทำขึ้น แก่บุคคลหรือหน่วยงานอื่น ๆ ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน และระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 จากผลการดำเนินงาน ส่งผลให้มีผลงานเชิงประจักษ์ที่ประสบความสำเร็จและสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้คือ นวัตกรรมแนวทางการบริหารจัดการศึกษา เพื่อส่งเสริมการมีงานทำ มีอาชีพให้กับนักเรียน ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้วยกระบวนการ DPSS จุดเน้นที่ 10 ส่งเสริมการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามจุดเน้นให้ประสบผลสำเร็จ โดยการส่งเสริมการพัฒนาผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา ตามโครงการส่งเสริมพัฒนาบุคลากร ตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินการการยกระดับศักยภาพผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้วยการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรเข้ารับการอบรม ศึกษาดูงาน เพื่อนำความรู้มาพัฒนาศักยภาพของตนเองให้ทันต่อโลกของการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ด้านการวางแผนและการสร้างวินัยด้านการเงินและการออม เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินครู ส่งเสริมการพัฒนาการจัดการศึกษาผ่านแหล่งเรียนรู้แพลตฟอร์มการเรียนรู้ KPT1 Connection Center ส่งเสริมการพัฒนาการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาทุกระดับชั้น จากผลการบริหารจัดการในรอบปีที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียน ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต้นสังกัด และองค์กรต่างๆ มากมาย อันนำมาซึ่งความภาคภูมิใจของผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ผู้ปกครอง และชุมชนเป็นอย่างยิ่ง ได้แก่ สถานศึกษาต้นแบบ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ การมีงานทำ มีอาชีพ รางวัลสถานศึกษาต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 3 ปีต่อเนื่อง สถานศึกษาผ่านการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน สถานศึกษาได้รับการประเมิน ITA ออนไลน์ในระดับ A ประจำปีการศึกษา 2566 ผู้บริหารได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับ 1 KPPE Awards นวัตกรรมการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ครูได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ 10,000 ครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับดีเยี่ยม ครูได้รับรางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนอ่างทองพัฒนา มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ยกระดับคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่เป้าหมาย เป็นคนดีมีความสุข และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป